สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ ภาษาไทยเราก็ยังใช้เล่มอ่านออกเขียนได้นะคะ เล่มสีชมพูบทที่ห้าตัวอะไรอยู่ใต้เตียง วันนี้เราก็ไปฝึกอ่านฝึกเขียนกันต่อในหน้า แปดสิบสี่ กับ แปดสิบห้า นะคะ อ่ะในหน้า แปดสิบสี่ นะคะ ด้านบน ก็จะเป็นการฝึกทบทวนคำที่ประสมสระเอียและสระเอือมีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ คำสั่งนะคะนำคำสองคำรวมกันให้เป็นคำใหม่ เขียนลงในช่องว่างแล้วหัดอ่าน อ่ะ นะคะ แถวแถวที่หนึ่งจะเป็นสระเอียมีตัวสะกดนะคะ แล้วแถวที่สองจะเป็นคำที่ประสมสระเอือมีตัวสะกด เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนฝึกอ่านกันทีละแถว อ่ะ นะคะ แถวข้างหน้านะคะจะเป็นคำที่ประสมสระเอียมีตัวสะกด คำที่หนึ่งคำว่าตออะตะกอเอียบอเกียบตะเกียบนะคะ เราก็เขียนตามตัวอย่างเลย เขายกตัวอย่างมาให้แล้วหนึ่งคำนะคะ อ่ะคำที่สองงอเอียบอเงียบซออิซิเงียบซินะคะ เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็ฝึกสะกดไปด้วยตามที่ตนเองเขียนนะคะ ยออายอยาย ยายไม่โทยาย ตอเอียงอเตียง ย้ายเตียง ทอเอียนอเทียน ขอไอไข เทียนไข ขอเอียนอเขียน ทอไอยอไทย เขียนไทย สอเอือเสือ เสือไม่โทเสื้อ ขอเอียวอเขียว เสื้อเขียว อ่ะ เมื่ออ่านสะกดคำแล้วเด็กๆต้องฝึกอ่านเป็นคำแบบไม่ต้องสะกดด้วยนะคะ อ่ะคำที่หนึ่งตะเกียบ เงียบสิ ย้ายเตียง เทียนไข เขียนไทย เสื้อเขียว อ่าต่อไปเป็นสระเอือ นะคะสระเอือมีตัวสะกด อ่าตัวอย่างเขายกตัวอย่างคำว่าดอเอือนอเดือน นออีนีนีไม่โทนี้ เดือนนี้ อ่ะคำต่อไปนะคะกอเอือบอเกือบดออีดี เกือบดี ชอเอือดอเชือดกอไอไก่ไก่ไม่เอกไก่ เชือดไก่ บออุนอบน รอเอือนอเรือน บนเรือน ตออะกอตัก ตอเอือนอเตือน ตักเตือน มอเอืองอเมือง ทอไอยอไทย เมืองไทย อ่ะฝึกอ่านเป็นคำอีกรอบนะคะ เดือนนี้ เกือบดี เชือดไก่ บนเรือน ตักเตือน เมืองไทย อ่ะต่อไปนะคะเป็นด้านล่างนะคะคำสั่งให้วงกลม ล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพนะคะ คำที่หนึ่งดูจากภาพแล้วนะคะเด็กๆก็วงกลมว่าเป็นภาพอะไรนะคะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งมีคำว่าตะเกียบ ใต้เตียงจากภาพควรเป็นคำว่า ตะเกียบนะคะเราก็วงกลมได้เลยคำที่สอง มีคำว่า เทียนไข กับเขียนไทย เด็กๆก็วงคำที่ถูกก็คือคำว่า เทียนไขนะคะคำที่สาม ดาวเดือนเชือดไก่ วงกลมได้เลยคำที่ถูกก็คือดาวเดือน ต่อไป นะคะมีคำว่าตักเตือนกับใต้เตียง คำที่ถูกก็คือ ใต้เตียง ข้อที่ห้ามีคำว่าแกงเลียงกับคำว่าบ้านเรือน เด็กๆก็วงนะคะคำที่ถูกต้องก็คือ บ้านเรือนนะคะ ข้อที่หก เดือนนี้กับเงียบนะ คำที่ถูกก็คือ เงียบนะ ต่อไป อ่าหน้าถัดไปนะคะหน้าแปดสิบสี่ อ๋อหน้านี้หน้าแปดสิบห้านะคะเด็กๆ อ่าในหน้าแปดสิบห้าก็เป็นการเขียน รวมคำเหมือนกันนะคะ นำคำสองคำรวมกันให้เป็นคำใหม่ เขียนลงในช่องว่างแล้วหัดอ่าน อ่าแถวที่หนึ่งจะเป็นคำที่ประสมสระเอียมีตัวสะกดนะคะเราไปดูทีละแถวนะ อ่ะ เขียนคำสระเอียนะคะ อ่ะตัวอย่างคือคำว่านออุกอนกอเอียงอเอียงเอียงไม่โทเอียงนกเอี้ยง คำที่สองมออามา ยอเอียมอเยี่ยมเยี่ยมไม่เอกเยี่ยมมาเยี่ยม ลอเอียวอเลียวเลียวไม่โทเลี้ยวซออายอซายซายไม่โทซ้าย เลี้ยวซ้าย คอเอียนอเคียนเคียนไม่เอกเคียนตออีตี เคียนตี ยอเอียมอเยี่ยมเยี่ยมไม่เอกเยี่ยมมออากอมากเยี่ยมมากลอเอียงอเลียงเลียงไม่โทเลี้ยงปอเอะดอเป็ด เลี้ยงเป็ด อ่ะอ่านเป็นคำนะคะนกเอี้ยง มาเยี่ยม เลี้ยวซ้าย เคี่ยนตี เยี่ยมมาก เลี้ยงเป็ด อ่ะต่อไปเป็นคำสระเอือนะคะ มีตัวสะกดด้วยอ่ะคำตัวอย่างคืองออูงู ลอเอือยอเลือยเลือยไม่โทเลื้อยงูเลื้อย สอเอือเสือเสือไม่โทเสื้อปอเอือนอเปือนเปือนไม่โทเปื้อนเสื้อเปื้อนลอเอือยอเลือยเลือยไม่เอกเลื่อยมอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ เลื่อยไม้ นอเอือเนื้อเนื้อไม่โทเนื้อปอเอือยอเปือยเปือยไม่เอกเปื่อย เนื้อเปื่อย ฉอเอือยอเฉือยเฉือยไม่เอกเฉือยชออาชาเฉื่อยชาลอเอือนอเลือนเลือนไม่เอกเลื่อนตอโอโตโตไม่ตีโต๊ะเลื่อนโต๊ะ อ่ะอ่านเป็นคำนะคะงูเลื้อย เสื้อเปื้อน เลื่อยไม้ เนื้อเปื่อย เฉื่อยชา เลื่อนโต๊ะ อ่าลงมาด้านล่างนะคะ วงกลมล้อมรอบคำที่ตรงกับภาพนะคะเหมือนเดิมอ่ะ เด็กๆก็ดูรูปภาพแล้วอ่านคำแล้ววงกลมนะคะคำที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง มีคำว่านกเอี้ยงกับเอียงตัวอ่ะอันนี้ง่ายมากนะคะคำที่ถูกก็คือนกเอี้ยง ภาพที่สองมีคำว่าเลี้ยงเป็ดกับเลื่อยไม้ คำที่ถูกก็คือ เลี้ยงเป็ด เด็กๆลองทำเองก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยดูเฉลย คำที่สามริมเขื่อนกับงูเลื้อย คำที่ถูกก็คือ งูเลื้อย คำที่สี่เสื้อเปื้อน กับเสียงใคร อ่ะ คำที่ถูกก็คือเสียงใคร ข้อห้า ยอดเยี่ยมกับเคี่ยนตี คำที่ถูกก็คือคำว่า ยอดเยี่ยม คำที่หกมาเยี่ยมเนื้อเปื่อย อ่ะคำที่ถูกก็คือมาเยี่ยมนะคะ อ่ะวันนี้ก็มีงานสองหน้าเพียงเท่านี้เด็กๆฝึกเขียนและฝึกอ่านด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ